สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่จตุจักรมีนบุรีนะครับ เพื่อนๆลองดูเลยครับนี่ตลาดจตุจักรมีนบุรี ก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเริ่มคนเยอะมากเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมมีข่าวจะบอกเพื่อนๆว่า จตุจักรมีนบุรีนะครับจะเริ่มนะครับเปิดตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดทั้งหมด 5 วันเลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยคือจะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเดี๋ยวนี้ก็จะเปิดตั้งแต่วันพุธเลยนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้ และวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำร้านลับนะครับร้าน rare item นะครับที่มีปลาที่สวยมากเลยนะครับ ในตลาดจตุจักรมีนบุรีนะครับ นี่คือร้านนี้เลยนี่ครับ ร้านนี้ชื่อร้าน Talk About Fish by Kinton นะครับหรือว่า Kinton Shop Thailand นะครับสาขาจตุจักรมีนบุรีนะครับดูเลยครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าในร้านนี้มีอะไรบ้างนะครับ คนมาเดินมีนบุรีนะครับ แล้วก็รักปลาชอบปลาอย่าลืมมาเดินมาดูร้านนี้นะครับ เข้ามาเลย เชิญครับผม ก็เข้ามาห้องแอร์เย็นสบายนะครับ ในร้านเรามีอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกก็คือจะครับเราจะมีจำหน่ายปลานะครับ เรามาดูเลยนี่ครับ นี่คือทองอินโดนะครับ ก็ มาเป็นล็อตนะครับล็อตนี้ก็เหลืออยู่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมตัวนี้ ราคาเพียง 4,900 บาทนะครับผมไซส์ก็ 12 นิ้วเลย ตัวนี้นะครับต่อไปนะครับเป็นนกแก้วนะครับ เป็นปลาเมดนะครับ เป็นนกแก้วเทคแดงนะครับ ก็มีหลายไซส์นะครับ หลายขนาดอย่างตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ทรงสั้นนะครับราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ แล้วก็ ทรงปกติตัวเล็กอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่จะอยู่ที่ 3,500 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูถัดมาเลยนะครับ สินค้าในร้านนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับปลามังกรนะครับ ทองมาเลนะครับ ราคา 8,900 บาทนะครับผมตัวนี้ก็ไซส์ประมาณสัก 12 นิ้วได้เลยนะครับผมส่วนตัวใหญ่ตัวนี้เราไม่ได้จำหน่ายนะครับผมอันนี้ให้ดูว่า ทองมาเลโตขึ้นมาแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปลาทุกตัวที่ร้านนะครับ เราใช้หลอดไฟจากคินตันนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยใช้หลอดไฟสีทองนะครับของชาหนิงที่เป็นแสงแดด 80% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลี้ยงปลาอยู่ในบ้านก็ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้รับแสงแดดนะครับ ตัวนี้จะทดแทนแสงแดดให้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับตัวนี้นะครับเป็นทองมาเล blue base นะครับ ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับ ตัวนี้ชื่อน้องทานอสนะครับ ตัวนี้ใช้แค่หลอดไฟสีขาว แล้วก็เลี้ยงในตู้สีขาวนะครับ ให้เห็นว่า blue base ยังไงก็เป็น blue base นะครับผม ถัดลงมานะครับ ตัวนี้จะเป็นมังกรเงินเผือกนะครับ ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทครับผม ตัวนี้นะครับได้ไซส์ใหญ่ ๆ ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปลุ้นเลยก็คือเอาไซส์ใหญ่ ๆ ไปเลี้ยงได้เลยนะครับสำหรับมังกรเงินเผือกนะครับ เป็น ปลาที่สวยงามมากเลยนะครับ ก็เนี่ยครับปลาในร้านเรานะครับ อัปเดตให้ฟังกันแล้วก็ อัปเดตวันเวลาที่เราเปิดปิดร้านนะครับ เปิดตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับ 10 โมงถึง 5 โมงเย็น วันธรรมดานะครับ เพื่อนๆมาจอดรถหน้าร้านได้เลยนะครับเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องหาที่จอดแย่งที่จอดหน่อย เรามาดูผลิตภัณฑ์ทางฝั่งนี้ดีกว่า เรามีอะไรบ้างนะครับผม เริ่มด้วยตัวนี้เลยนะครับคินตันนะครับคินตันก็คือเป็นแบรนด์จากมาเลเซียนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งในเรื่องของหลอดไฟนะครับสำหรับอโลวาน่านะครับ แต่ตอนนี้คินตันมีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับ โดยที่เป็นที่นิยมนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ตัวทำคลื่นนะครับที่ ตู้ไหนก็ต้องมีนะครับ หรือว่าต้องมีติดบ้านเอาไว้ครับ เป็นตัวทำคลื่นที่ให้แรงส่งได้เยอะนะครับ แล้วก็สามารถกำจัดเศษขี้ปลาก้นตู้ได้ดีมากๆเลยนะครับ มีตั้งแต่ขนาด 100M จนถึง 800M นะครับผม ถัดมานะครับ 2 ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพระเอกที่ตอนนี้กำลังมาแรงขายดีมากๆเลยก็คือตัว Aqua Plus 6นะครับ ตัวนี้จะช่วยปรับน้ำนะครับ ช่วยให้น้ำพร้อมสำหรับการเลี้ยงปลานะครับ ผมมีวิดีโอทำให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ตัวไบโอแบคทีเรียนะครับ ช่วยนะครับทำให้ปลาแข็งแรงนะครับทำให้ล้างระบบลำไส้นะครับ เป็นจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสนะครับ ช่วยให้ปลาเนี่ยขับถ่ายได้สะดวก แล้วก็ทำให้น้ำใสสะอาดอีกด้วยนะครับผม แล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือจะเป็นหลอดไฟอโลนานะครับ ของเรานะครับของคินตันเรามีทั้งหมด 2 แบรนด์นะครับ ก็คือคินตันแล้วก็ฉานอิงนะครับ ตัวฉานอิงเนี่ยจะเป็น T5 L T5 นะครับ ที่เป็นแสงแดด 80%ส่วนคินตันเนี่ยเราจะมี T8 COB นะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดคือ T12 นะครับ ซึ่งเป็นไฟ 5 แถวนะครับ เป็นใหม่ล่าสุดของประเทศไทยเลยนะครับผม ถัดมานะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ของฉานอิงนะครับผมก็จะมีฮีเตอร์นะครับ ตัวนี้ทุกคนรู้จักกันดีใช้กัน ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับฮีเตอร์ของฉานอิงแล้วก็มีฮีเตอร์ของคินตันที่เป็นระบบ PCT ที่แรกของประเทศไทยนะครับ เป็นแบรนด์คินตันเลยแล้วก็ฉานอิงนะครับผม แล้วก็จะมีปั๊มน้ำนะครับที่เป็นปั๊มประหยัดไฟของคินตันตัวนี้ 5,500 ลิตรสำหรับตู้ 60 72 แล้วก็จะเป็นปั๊มน้ำของฉานอิงที่ใช้วัสดุที่พรีเมียมนะครับ ก็คือตัว body จะเป็นกึ่งซิลิโคนเพื่อลด กระแสไฟฟ้าสถิตนะครับ จะทำให้ไฟไม่ไหลออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นปั๊มออกซิเจนที่เงียบที่สุดในประเทศไทย ผมการันตีได้เลย ถ้าเจอยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนเงียบกว่านะครับ เอามาคืนได้นะครับ เราจะเพิ่มเงินให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้จะมีเกราะป้องกัน 3 ชั้นนะครับทำให้เงียบมากๆนะครับ ถัดมานะครับตัวนี้ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยแบรนด์ AC Aqua Clean นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือจะช่วยให้คนเลี้ยงปลาได้ง่ายขึ้น ก็คือช่วยพัฒนาในเรื่องของระบบการกรองนะครับ ก็คือจะประกอบไปด้วยใยกรองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่คือเค้กคิวแล้วก็ใยกรอง 2 ตัวนี้นะครับ ตัว Honeycomb แล้วก็ Filter Force นะครับ ของแท้ต้องเป็น AC นะครับ เพราะว่าใช้งานได้ไม่ต่ำกว่า 5 ปีนะครับผม แล้วก็ต้องใช้วัสดุกรองที่ดีนะครับ อย่าง 3D House นะครับ แล้วก็ Hollow Bio ใช้ควบคู่กันนะครับทำไมผมถึงกล้าการันตีว่า AC เป็นวัสดุกรองที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตรงนี้เลยนะครับ วัสดุกรองทั่วไปในท้องตลาดเขาจะไม่บอกว่าเขาผลิตจากอะไร แต่ AC เนี่ยเราบอกเราซื่อสัตย์บอกตรงๆไปเลยนะครับว่าตัวนี้ผลิตจากธาตุ 10 ชนิดนะครับ โดยเมนหลักก็คือซิลิก้าแล้วก็อลูมิเนียมออกไซด์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือวัสดุกรองในท้องตลาดถามว่าดีไหม เราไม่สามารถตอบได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาทำมาจากอะไร แต่ตัวเนี้ยเขาก็บอกให้เรารู้เลยว่าทำมาจากอะไรผลิตจากอะไรนะครับ และเราก็ยังมีตู้นะครับ ตู้ปลาไฮเทคเทคโนโลยีจำหน่ายนะครับ ก็จะเป็นตู้ปลาเนี่ยขนาดเล็กนะครับ แล้วก็มีไฟในตัวนะครับ แล้วก็มีระบบปลาที่เลี้ยงปลาได้ค่อนข้างสมบูรณ์เลย แล้วก็จะเป็นตู้โหลนะครับ วันนี้นะครับตู้ตัวนี้นะครับจากราคาปกติ 2,390 นะครับ ผมมีโปรโมชั่นนะครับ ตลอดเดือนนี้เลยจนถึงสิ้นปีนะครับ ก็คือเหลือที่ 1,990 เท่านั้นนะครับผมตู้ขนาดเล็กนะครับ สำหรับบ่อปลาขนาดใหญ่นะครับ บ่อปลาคาร์ฟเราก็จะมีตัวปั๊มไดโวนะครับที่ ประหยัดไฟนะครับ แล้วก็เสถียรที่สุดนะครับ ถ้าถามว่าปั๊มแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมเชื่อว่าเป็นตัวที่ทันสมัยที่สุดในท้องตลาดเลยนะครับ และเรายังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ ไม่ได้เกี่ยวกับปลานะครับ แต่เป็นผลิตภัณฑ์ไฮเทคนะครับ ก็คือกูมพอลนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องกูมพอลเนี่ยสามารถ ตัดขนแล้วก็แปรงขนพร้อมกระดูดขนเข้ามาอยู่ในนี้ได้เลยนะครับ ทันสมัยมากนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้มีตัวเดียวในประเทศไทยที่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้การตัดขนด้วยแรงลมด้วย ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ร้อนเวลาเราตัด บ้านไหนมีหมาหลายตัวนะครับ โดยเฉพาะไซบีเรียนหรืออะไรเงี้ย พอเวลาเอาไปล้าง เขาเรียกว่า อาบน้ำตัดขนเนี่ยก็จะลำบากนิดนึง คือหมาก็จะวุ่นวายนะครับ หรือว่าไปกัด ของพนักงานเขาเราทำเองได้ที่บ้านเลยนะครับผม ก็นี่คือร้าน Rare Item นะครับแอร์เย็นๆ ห้องสะอาดสะอาดนะครับ มีปลาให้ดูมีอุปกรณ์ให้นะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำปรึกษาฟรีนะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวจตุจักรมีนบุรีแล้วชอบเลี้ยงปลา อย่าลืมแวะมาร้านนี้นะครับ Kintons Thailand สาขาจตุจักรมีนบุรีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผม